ไม่ใช่ชั่วทุกคนหรอก แต่ การทำความดีก็ทำความเสียเสียหนึ่งคนมันเสียทั้งหมดเลย แต่คนทำดี100 คนบางทีคนไม่เห็นนะ ทุกองค์กรล่ะฮะมีคนชั่วคนเลวไหม ปะปน
ตรงนี้จะสร้างปั๊มอะไรนี่
อืม
ปั๊มน้ำมันใหญ่นะ
โอ้เรา
ใหญ่นะ
มีที่ถ้าขนาดนี้นะเตยเอ้ย
เนาะ
ขายกินไม่ทำอะไรเลย
ปั๊ม ปั๊มพีทีด้วยนะใหญ่
เออ มัน
แต่ตรงนี้ทำไมมันเป็นถนนทางเอกทำไมมันไม่ทำที่ขึ้นรถตรงนี้วะเอารถขึ้นตรงเนี้ย
แต่ มันเป็น รัฐมนตรีกระทรวง อะไรวะผมก็ไม่ลงหน้าบ้านผมไปลงตรงนู้นอยู่ มันตรงเนี้ย คือพูดไปขึ้นมามันก็วนเดิมนิสัยคนไทยมัน
มันติดถนนทำไมมันไม่ทำเป็นทางให้ขึ้น
เออ พอลูบหน้าแล้วก็มันปะจมูกไง เฮ้ย ถ้าคนเรามันตัดตรงนี้ได้แต่มันก็ตัดไม่ได้เพราะมันสืบทอดกันมาไง
อืม
เราจะอ้างประชาธิปไตยคือไม่ใช่หรอก เราเพียงแต่ไม่อ้างเพราะนั้น เรารู้ตัวแล้วว่าเรากินข้าวเหนียวแล้วไปแดกขนมปัง อย่างอเมริกาก็
อืม
ท้องมึงพร้อมหรือเปล่า
ใช่
เออมันเคยแดกข้าวเหนียวอิ่มมาเปี้ยได้เดี๋ยวหิวอีกแล้วแต่ข้าวเหนียวมันอิ่มนานไง แดกขนมปังอย่างจะบ้าไงอย่างฝรั่ง เดี๋ยว2 โมงหิวอีกแล้ว คืออยากทำให้เหมือนอินเตอร์ก็คนเราแต่เราเข้าใจตรงเนี้ยเราบอกใครไม่ได้เขาก็ จริงๆนะถ้าเราส่งเสริมไม่อะไม่มัน คือเมื่อก่อนไทยทำไทยใช้ไทยจะได้เจริญแต่ งวดนี้ยกตัวอย่างไทยทำเอาไทยไทยใช้ไทยเอาไปไทย ไทยเสือกไปจับไทย เออปืนเถื่อนใช่ไหมอยู่ไทยเนี่ย แม่งทำโอ้โหเหมือนกับของสหรัฐนะ
เออ เออ
มึงไม่เรียกมันมาล่ะ
เออ
ฝึกเนี่ยกรมสรรพาวุธ
ใช่ใช่ใช่
ไอ้เฮียนี่กูไปซื้อใน SK ซื้อลิขสิทธิ์ก็มาเลยดีกว่า
อืม
ของงบประมาณที่นี่ แดกกี่เปอร์เซ็นต์นะ
เออทำไมไม่แบบเนาะ
เออทำไมนะไอ้เฮียนี่เฮ้ย
เอาทำไปเลยผลิต
เออของไทยเราไอ้หาแม่ง
ส่งเสริมไปเลย
เออมันผลิตได้เหมือนไอ้กันเลยนะอุทัยอะหลังอ่อนเหมือนกันเลย
เออ <coughs>
ไม่เอาจับ เนี่ยพวกเนี้ยเอาไปอยู่
ส่งเสริมให้เขาผลิตไปเลย
เออไปอยู่กรมสรรพาวุธได้เฮ้ยมึงเลิกเนี่ยมึงมา
ทำดีก็ส่งออกต่างประเทศไปเลย
เออมึงเอาเนี่ยมึงผลิตเนี่ยให้เราจะไม่ต้องไปซื้อมาให้ทหารเรามึงทำมันเนี่ยกรมสรรพาวุธรับไปเลย ไม่เอาเนี่ยมันอย่างเงี้ย
พอเขาผลิตได้ดีก็ไปจับเขา
เออ เออเออ มันไม่จริงนะคนไทยมัน
ประเทศเรามันอย่างนี้นะ
เออใช่ คือ เราคิดได้แต่คน ไม่คิดเหมือนเรานะไม่คิดเหมือนพีเตอร์นะ เราคิดได้แค่1%แม่งอีก
อย่างที่คุยที่เรากินอาหารแต่ที่เราคุยกันเนี่ย
99% อืม
ไอตัว เรื่องอะไรนะเหล้าต้มแล้วอะไรนะ
เออ
เหล้ากันเนี่ย
เออก็เนี่ยต้องเสริมเออ
ก็ส่งเสริมไปดิเนาะ จังหวัดไหน
เออมา
ภาคไหนทำดีก็กันไป
นี่เลย
เออคนทำดี
มีสูตรอะไรเด็ดเหมือนเราแต่ไอ้มึงทำแข่งกับกูมึงผิด
อืม
กูเจ้าของลิขสิทธิ์
ผลิตเออ ใช่
เนี่ยมันอย่างเงี้ย บ้านผมมันก็เรียกว่าเขา ชาวบ้านเขาเรียกน้ำตาลโตนด
เออใช่ใช่ใช่
เขาเรียกแล้วเอาลงมาแล้วเขาหมักเขามีกินเขาเรียกว่ากระแช่บ้านผมเขาเรียกเออ
แช่
ต้องทำดีๆเนี่ยเอาก็มาตั้งแต่จับ นั่นผิดกฎหมาย
เอากระแช่เอามาเป็นแบบการเป็นเหล้านี่เหรอ
เออ เออมันเหมือนกันเนี่ยเอาน้ำตาลสดไปหมักอะแล้วก็เมาเหมือนกันมัน
อ่า
ใช้ผมไม่รู้สูตรนะ
แล้วไปจับเขา
เออก็ใช่เด็กกระแช่ผิดกฎหมาย
โอ้
ไม่มีใน ที่ออกกฎหมายคุ้มครองอะไร ก็ผมโดยชาวบ้านเขานะมึงส่งเสริมมันดี ใช่ไหม เนี่ยประเทศไทย ใครดีก็เอา มันเราคิดได้นะความจริงนะ แต่ เราแค่ตรงเนี้ยเตยก็เตยก็เทียบผมก็ตัวกันเนี้ย มันทำอะไรไม่ได้ไง คนที่อยู่บอกว่าเอ้ยเอ้ยกูเอานี่ดีกว่างวดหน้ากูลงอีกกูได้อีก
เออ
ผมบอกว่า
เอาไปกินเนี่ย
เออ
จ่ายพันกูก็ได้แล้วแล้วเข้าไปถอนทุนเนาะ
เออ มันช่วยมึงได้อะไรอ่ะ เนี่ยมันคนไทยมันตัดตรงนี้ไม่ขาดไง ประเทศไทย อ้างได้ว่าประชาธิปไตยมันไม่ใช่ เรื่องจริงนะ คนรวยคนจนไม่มีสิทธิ์อ่ะ บอกจริง วันในวันแต่เราแย้งไม่ได้เรา ในความรู้สึกของเรามันอย่างเงี้ยมันไม่ทำ
ทำยังไงจะจัดระบบนี้เนาะมันจะทำระบบนี้ให้แบบ
เราทำไม่ได้ไงเราเป็นใหญ่ในประเทศไม่ได้ไงมัน แค่ไม่ต้องประเทศเลยแค่ในจังหวัดเนี่ยเราก็ใหญ่
ครับ
แค่นั้น เนี่ยตรงเนี้ย มันน่าไม่นี่ถ้าตัดตรงไปเลยเนี่ยมันจะดีกว่าไหม
อืม อืม
อ่า
ก็ไม่ยอมอีกละเพราะว่าเป็นที่ทรัพย์สินอีกก็ไม่ยอมกันอีกอะ
อ้าว ไอ้ทรัพย์สินส่วนพระมหา มึงจะเอาไปทำเหี้ยอะไรมีทุกจังหวัดเลยนะ เรื่องจริง ทรัพย์สินพระมหากษัตริย์จะเอาไปทำอะไรอ่ะ ที่นั่นก็อยู่หมดแล้วจะทุกวันนี้ผม
คน
พูดมากแล้วก็ติดคุก
อืม
ลานพระรูปเมื่อก่อนเลยผมไหว้นะผม
อืม
เอาพวงมาลัยไว้ไหว้ทำโมทีนี้เข้าไม่ได้นะ
ห้ามเข้า
เออ มันน่ะคืออะไรอ่ะ แม่งสองคนที่ไม่นี่ทุกจังหวัดจะเอาไปไหน พูดกันแบบนั้น ไม่ตายหรือไง ตายแล้วเอาไปด้วยได้หรอมัน
อืม
เรื่องจริง
ที่ตั้งเยอะตั้งแยะเนาะ
ผม
เนี่ยมันเลยทำให้ตรงนี้รถมันติดกันเป็นคอขวดตรงนี้
คือ เออใช่ดิ
รถเลยติดกันตรงนี้
น่ะถ้ามันตัดตรงนั้นหน่อยเนี่ยทำเป็นสะพานข้ามอะไรกันนะ
ครับ
มันจะดีกว่าเยอะเลย
ก็คือตัดไปเชื่อมกับทางนู้นเลยเนาะ
เอ อทางนู้นมาตรงตัวข้ามเลย
อืม
ทำทั้งสองเลน
ข้างล่างก็ทำเป็น
เออนี่
ตลาดก็ยังอยู่เหมือนเดิม
เออก็เหมือนเดิมพี่จะตัดตรง
หรือไม่ก็ขุดอุโมงค์ลอดไปเลย
เออ
ถ้าจะให้แบบให้เสีย ทัศนียภาพหรือว่าทิวทัศน์อะไรเงี้ยให้
อ่า
คงความเป็นทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ไว้
อ่า
ทำอุโมงค์ลอดไปเลย
อ่า
ทำได้อยู่แล้วไปโผล่นู่นเลยก็ได้ใช่ไหม
มันเนี่ย พระมหากษัตริย์บางครั้งก็ดูความเจริญของบ้านเมืองเหมือนกัน
ใช่
ไม่ใช่พระมหากษัตริย์อยู่ มันตอนนี้ประชาธิปไตยไม่ได้อยู่เหนือกฎหมายเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
คือนี่ถ้าทำเป็นอุโมงค์ลอดไปเนี่ย
เออ เออ
ถ้าเกิดว่าจะไปบดบังทำอุโมงค์ลอดไปโผล่นู่น
เออ โพตูเลย
โผล่นู่นเลย
เออก็ได้อะ
งบประมาณมีเยอะแยะภาษีเอามาดิ ลอดไปเลย
แล้วก็ ที่ทรัพย์สินส่วนเขา
อืม
สั่งอย่างเดียวหน่วยงานมันต้อง ให้ผ่านตรงเนี้ยก็จบ ทุกวันนี้ผมยังดูเอ๊ะ ว่าอ้อมแล้วถ้ายุ่งเทศกาลนะพอมันมาแล้วมันมาบีบขอขวดตรงนั้น ผมเคยเจอนะ
นะก็ อุโมงค์ลอดไปขึ้นแถวนู้นก็ยังได้นะ
เออผมก็เจอตรงนั้นอ่ะป้าผมก็ตายมาพอเข้าโค้งอ่ะ แม่งก็แทรกมาผมก็เข้าโค้งผมไม่ให้ยอม ปั๊บเนี่ยพอมาตรงเนี้ยแม่งก็ พอมันพอหลุดโค้งได้หน้าอำเภอนะก็แซงผมปั๊บไม่ว่าแล้วผมไม่ได้คิดอะไรเนี่ยผมมาทางนี้ไอ้เหี้ยผมมาเนี่ยพอเลยร้านโตไปมันจอดอีกทีจอดปั๊บไอ้เหี้ยผม เฮ้ยอะไรกูแน่วะเลยไปหน่อยปั๊บผมจอดแม่งเลยมันจอดมาผมลงไปข้างหลังเลยผม ชักปืนมาขึ้นลำมันเหม็นแล้วแม่งรีบไปเลย ไอ้เหี้ยที่นี่มันกูยิงแน่เลย
นานอย่างไม่หมด
สัก2 ปีแล้วผมขับเลยยังเป็นเลย
เหรอ ขับปืน
เออ
ขับปืนมาจะกลับบ้าน
เออเพราะ
ขับเอ้ยขับรถ
เออปกติผมเอาปืนมาด้วยไง แล้วก็เคยเจออีกที ผมไปครึ่งท่อนอ่ะ
อืม
ผมไปชุดเครื่องแบบพอไปหาแม่เลยผมก็ถอดเสื้อไว้แล้วก็แขวนไว้ตรงเนี้ย
อืม อืม
เสื้อไอ้หานั่นถึง แม่งจราจรแม่งตามผมเลยนะป้าว่าเอ๊ะผมอะไรวะกูก็ไม่ทำผิดอะไร
อืม อืม
ทำเหี้ยอะไรวะ คือจังหวะมันคาบเกี่ยวจะแดงก็ไม่แดงจะเหลืองแล้วก็รีบส่งตัวก็เพื่อแม่งตามผมเลยตรงแม่กลอง
อืม อืม
พอแซงได้มันก็เราก็คิดอะไรก็ขับไปเลยมัน ปาดหน้าผมเลยจอด
จราจร
เออ จอดมันก็
รถจราจร
ครับ
แล้ว
ไอ้ตำรวจจราจรอะรถมอเตอร์ไซค์ปาดหน้ามาเลย ทำอะไรผมก็แล้วก็จบ ผมเห็นเสื้อที่ผมแฝงเนี่ยอ้าว เป็นทหารก็ไม่